โรคหยุดหายใจขณะหลับรักษาได้หรือไม่ และโรคหยุดหายใจขณะหลับมีวิธีการรักษาอย่างไร ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับอาจารย์ประจำภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล เริ่มจากทำความเข้าใจสาเหตุการเกิดโรคหยุดหายใจขณะหลับ
โรคหยุดหายใจขณะหลับจากการอุดกั้นภาษาอังกฤษก็คือ obstructive sleep apnea โรคนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าทางเดินหายใจของเราเนี่ยมันเกิดการอุดกั้นคือตั้งแต่จมูกไปจนถึงกล่องเสียงได้เลย ซึ่งการอุดกั้นเนี่ยมันก็เกิดได้หลายสาเหตุ อาจจะเกิดจากเนื้อเยื่อก็ได้ หรือว่าจะเกิดจากโครงสร้างที่มันตีบแคบก็ได้ เช่น คนที่เป็นโรคภูมิแพ้จมูกแล้วมีเยื่อบุจมูกบวมสันจมูกคดมีริดสีดวงจมูก มีต่อมทอนซิลโต หรือว่าในเด็กที่มีอะดีนอยด์โต หรือว่าคนที่มีโคนลิ้นใหญ่แล้วมันไปอุดกั้นทางช่องคอข้างหลังหรือว่ามีปัญหาลิ้นไก่ยาวลิ้นไก่หย่อนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าช่องคอแคบเป็นต้น
โรคหยุดหายใจขณะหลับรักษาได้ไหมครับ
มีทางรักษาได้ค่ะมีหลายวิธีแล้วก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของแต่ละบุคคลแล้วก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของผลที่ตรวจด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกอุปกรณ์ใดๆเนี่ยอันนี้ต้องมาตรวจดูก่อนว่าสาเหตุเนี่ยเป็นจากอะไรกันแน่ถ้าเกิดเราตันจากจมูกแล้วเราไปใส่อุปกรณ์ดึงปากอันนี้ก็อาจจะไม่ช่วย
อาจารย์อธิบายการรักษาโรคหยุดหายใจขณะหลับมีหลายวิธี เริ่มจากการผ่าตัด
ส่วนใหญ่แล้วการรักษาคุณหมอจะดูก่อนว่าคนนี้เป็นสาเหตุจากอะไรแล้วรักษาให้ตรงจุดอย่างเช่นคนนี้มีภาวะทอนซิลโตใหญ่มากเลยครับปากอันนี้ก็อาจจะเป็นการผ่าตัดก็คือการผ่าตัดตามจุดที่มีปัญหาอุดตันหรือมีการหย่อน
ถัดมาเป็นการใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยแก้ไข
2ก็คือการใส่เครื่องอัดอากาศแรงดันบวกที่เรียกย่อๆว่า CPAP คนที่เป็นโรคนี้ค่ะมันเกิดจากการที่ทางเดินหายใจเนี่ยมันตีบแคบตัวเครื่องเนี่ยค่ะมันก็มีหน้าที่คล้ายๆเป่าลมให้มันถ่างขยายหลักการก็คือประมาณนี้
และยังมีอุปกรณ์ทันตกรรมในช่องปาก
วิธีอื่นๆอย่างเช่นการใส่อุปกรณ์ทันตกรรมในช่องปากหน้าตามันก็จะคล้ายๆอุปกรณ์ที่คุณหมอเขาจัดฟันแต่ว่าหลักการก็คือมันจะดึงขากรรไกรล่างให้ยื่นออกมาข้างหน้าเพราะฉะนั้นมันก็จะเหมาะกับคนที่เป็นไม่มากแล้วก็อาจจะมีปัญหาจากตรงบริเวณกรามคล้ายๆอย่างเช่นกลุ่มของโคนลิ้นไปอุดกั้นช่องคออย่างเงี้ยเป็นต้น
แล้วการออกกำลังกายช่องปากจะช่วยลดการเกิดการหยุดหายใจขณะหลับได้ไหมครับ
การออกกำลังกายในช่องปากหรือเรียกว่า myofunctional therapy แต่ว่าตัวการออกกำลังกายเนี้ยในปัจจุบันในประเทศไทยมันยังไม่มีว่าท่าไหนที่เป็น pattern ที่ชัดเจนก็คือยังไม่มีวิจัยที่มันยาวนานพอแล้วมันอาจจะเหมาะกับคนที่มีความหย่อนในช่องคอเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปออกกำลังกายในช่องปากแต่ว่าสาเหตุจริงมาจากจมูกมันอาจจะไม่ช่วยอย่างเงี้ยเป็นต้น
นอกจากนี้การปรับพฤติกรรมก็อาจจะช่วยแก้ปัญหาการหยุดหายใจขณะหลับได้
ปรับชีวิตประจำวันถ้าอ้วนลดน้ำหนักถ้ากินแอลกอฮอล์พยายามหลีกเลี่ยงถ้าสูบบุหรี่พยายามหลีกเลี่ยงบางคนนอนตะแคงก็อาจจะดีขึ้นอย่างเงี้ยเป็นต้นค่ะ
เราจะรู้ได้ยังไงครับว่า การนอนตะแคงช่วยลดโอกาสในการหยุดหายใจขณะหลับได้
ถ้าเราอยากรู้ว่าเวลาเรานอนตะแคงเนี่ยอาการดีขึ้นไหมเยอะน้อยแค่ไหนเนี่ยจริงๆเราสามารถดูในตัวผลของการตรวจการนอนหลับได้เวลาที่เราไปตรวจการนอนหลับเนี่ยค่ะมันก็จะมีการบอกเลยว่าเวลาที่เรานอนหงายเนี่ยการหยุดหายใจกี่ครั้งต่อชั่วโมงถ้าเรานอนตะแคงเนี่ยจะมีการหยุดหายใจกี่ครั้งต่อชั่วโมงหรือว่าถ้าเกิดเราสังเกตเองถ้าเราอยากจะสังเกตเองเราก็ดูว่าเอ๊ะถ้าเรานอนตะแคงแล้วเราเงียบไหมถ้านอนหงายเสียงกรนเยอะเลยมีหยุดหายใจง่วงตลอดเลยแต่ถ้าเรานอนตะแคงปรากฏว่าอ้าวเพื่อนบอกว่าเงียบเลยอะไรเงี้ยค่ะอาจจะสังเกตตัวเองเบื้องต้นนี้ก็ได้ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันก็มีนวัตกรรมในการช่วยปรับพฤติกรรมให้นอนตะแคง
อย่างของอาจารย์เองเนี่ยค่ะก็ประดิษฐ์นวัตกรรมขึ้นมาก็คือเป็นเข็มขัดที่รัดบริเวณเอวอะค่ะแล้วก็เป็นตัวสั่นนิ่มๆวางไว้ตรงกล้ามเนื้อถ้าเกิดว่าเรานอนหงายแล้วก็มาทับตัวอุปกรณ์มันก็จะสั่นเตือนเบาๆเพื่อให้เราพลิกตัวเหมือนเป็นเครื่องฝึกเราให้นอนตะแคงเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องการนอนตะแคงเนี่ยปัจจุบันก็มีนวัตกรรมที่ค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
สำหรับคนที่สงสัยว่าตัวเองมีภาวะหยุดหายใจขณะหลับ อาจารย์มีคำแนะนำไว้แบบนี้ครับ
ก็ลองปฏิบัติตัวถ้าอ้วนลดน้ำหนักลองนอนตะแคงดูแต่อาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคนนะคะอันนี้ก็คือบางคนการกินเหล้ากินเบียร์การสูบบุหรี่อันนี้ลองงดดูถ้าไม่ดีขึ้นก็แนะนำพบแพทย์ถ้าเกิดมีการตรวจการนอนหลับสามารถตรวจได้หลายอย่างก็เราอาจจะดูว่าเป็นระดับไหนหรือว่าถ้าเกิดเราต้องใช้เครื่อง CPAP ในการตรวจการนอนหลับเนี่ยบางทีคุณหมอเขาก็จะดูได้ว่าเอ๊ะเราใส่แรงดันเนี้ยมันเหมาะสมไหมดีไหมออกซิเจนเท่าไหร่อย่างเงี้ยในด้านการนอนหงายนอนตะแคงดีขึ้นไหมเวลาเราหลับลึกมีค่าหยุดหายใจเท่าไหร่เป็นต้นประเทศไทยเนี่ยสามารถใช้ได้ทุกสิทธิ์เลยค่ะสิทธิประกันสังคมปัจจุบัน30 บาทก็สามารถตรวจได้เช่นกันค่ะ
สังเกตอาการและตรวจหาสาเหตุ และรักษากับแพทย์ อย่าปล่อยไว้ช่วยป้องกันความรุนแรงของโรคได้นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์